สวัสดีเหล่าสหายทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม ARK Survival Ascended กันอีกแล้ว ในคลิปนี้เราจะพาสหายเดินทางกลับไปที่ แคมป์ของเรา อย่าเรียกว่าบ้านเลย <laughs> หลังคายังไม่มีเลยครับ เราจะกวาดล้างเกาะนี้ก่อน เพื่อที่จะเก็บเวล เดี๋ยวเอาอุปกรณ์กลับมาให้หมด เนื้อย่าง ทำลายกองไฟด้วย เดี๋ยวไม่มีใครมาดับไฟจะไหม้ป่าเอา เจ้าลิงน้อย ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ขึ้นมาเดี๋ยววะ เฮ้ย ลืมเก็บที่นอนนะโถ่เอ้ย บอกให้ขึ้น ไม่ขึ้นเดี๋ยวทุบ ไปกันนอนๆ กวาดล้างเกาะ เพื่อเก็บเวล วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าเลย ทำไปทำมานี่ผมอาจจะแบบ ว่าจะเล่นแบบติดป่าจริงๆ ทำไปทำมาเดี๋ยวผมว่ามีได้สร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าว่ะ <laughs> เดี๋ยวมีแบบ เดี๋ยวมันต้องไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวคอยดู ดูทรงละ เลยเข้าใจกลางป่าเลยแล้วกันนะครับ เลยเข้าเกาะกลางแม่งเลย เฮ้ย โอ้โห ตอนมาจับ พกจับอะไรนี่ ออกมาต้อนรับกันเต็มเลย ตอนนี้ไม่มีเลยเหรอ โอ้มีไว้ข้างหน้าเรา แมงป่อง แรปเตอร์ นก เอาให้ครบ เสือเราเริ่มโหดแล้ว เฮ้ย มันไม่สนใจเราเลยอ่ะ มันไม่ให้เกียรติเราเลย เรามี damage นะเว้ย พักพวกเราจัดการมัน เฮ้ย ลิง เอ้ย นั่นน่ะ ลิงเรามีเฟี้ยงด้วย <laughs> มีเอาหินเฟี้ยง เฮ้ย อย่าไปแกล้งเขา อย่าไปเฟี้ยงเขา โอ้โห เรานี่มัน อันธพาลจริงๆเลย ปล่อยให้พวกพี่ๆเขาลุยกันไป ดูซิว่าอัพมาเท่าไหร่ โอ้โห อัพพลังงานให้มันหน่อย เดี๋ยวเพื่อนเราขี่จะได้วิ่งกันไกลๆหน่อย เกมนี้มันวางแผนทำอะไรแบบไอ้นี่ไม่ได้อะท่านผู้ชมผมสำหรับผมนะ <laughs> สมมติว่าวันนี้วางแผนจะทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่พอไปเจอหน้างานจริงๆแล้วแม่งเลยเถิด ไหลไปเรื่อย ท่านผู้ชมเล่นเวลาเล่นเกม ARK แล้วเป็นแบบนี้ป่ะ สมมุติว่าวันนี้เราอยากจะได้นกอ่ะ เราอยากจะจับนกอ่ะ พอเดินทางไปจับนกแล้ว ต้องมาแวะจับนู่นจับนี่สุดท้ายแล้วลืม <laughs> ลืมจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เจอสิ่งยั่วล่อตาล่อใจ เมื่อกี้มีกระตุก โอ้ยเฮ้ย เน็ต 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 บวกหมดแล้วครับ ตอนนี้เราต้องการเลเวล โอ้ย นี่คาโน่เนี่ยมันโง่จริงๆวะเฮ้ย <laughs> มันมึนไหมไม่มาตีเราอ่ะ อ๋อมันตีกับนกอยู่ โอ้โห เราก็หาพูดไป ขึ้นมาไอ้นมข้ารออยู่ ไม่มาใช่ไหม ไม่สนใจกันเลย เรียบร้อยล่วงหมดครับ ตอนนี้ ก่อนนี้ไม่มีใครสู้เราไหวแล้ว ก็ยังไม่อัพอีก ไปลุยกันต่อ เฮ้ย หรือว่าแก๊งนี้เราอาจจะไปวัดกับช้างได้แล้วเนี่ย โอ้ยยังหน่วงอยู่เลยครับ เน็ตมันมีช่วงที่แบบ ปิงปิงอ่ะ เอาไว้แมงป่องไว้ เอาลุย เปิดให้แล้ว โอ้โห แรงจัด เปิดก่อนได้ปูดนะบอกให้ เปิดก่อนได้ปูดหายไปอีกแล้ว <laughs> เสือเราแม่งดุอ่ะ โอ้ย โอ้ย กระตุกอะไร แมงป่องแมงป่องเสือโอ้ย เฮ้ยผมไม่มีเบอร์รี่ขาว เฮ้ยเอาล่วงจนได้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อน เออ เออ <laughs> ไม่มีเบอร์รี่ขาว ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนเราเคลียร์สถานการณ์ให้ก่อนครับ รอเดี๋ยวเฮ้ยหันตูดมาทำไมเนี่ย เฮ้ยลิงเรายังอยู่ไหมเนี่ย มาเร็วลิงขึ้นมาเอาไม่ใช่ดิ ขึ้นมาเร็วเราจะกลับกันแล้วพอละ นกเราไปไหนนกอินทรีเราไปไหน มันมีเต่าทะเลตัวใหญ่อยู่อะท่านผู้ชมเดี๋ยว ไว้เดี๋ยวเราลองมาจับมันดูแล้วกันเอ้า รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ไบโอวะไบโอท็อกซินหรือเปล่าเวลาจับ ไปไหนแล้วว่าเต่าตัวนั้น มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจะต้องมาก่อน แล้ว เจ้าไบโอนี่มันต้อง drop จากแมงกะพรุนใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราต้องตามหาแมงกะพรุนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้คราฟชุดดำน้ำไปเนี่ย เราจะไป จับแมงกะพรุนได้ไหมวะ ฉลามธรรมดาจะดันกับแมงกะพรุนไหวหรือเปล่าอาจจะโดนช็อตหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันคลิป ต่อๆไปแล้วกันนะครับต้องลองหาวิธีดูวิธีบ้านๆจะจัดการกับแมงกะพรุนได้ไหมสำหรับภาคนี้นะถ้าเป็นภาคก่อนหน้านี้เป็นภาค อีโวธรรมดานี่ ขุนฉลามให้เก่งๆก็น่าจะได้นะครับ มาแล้วเพื่อน รอนานไหมหิวกันไหม ขอโทษที่ให้รอนาน ไปออกเดินทางกันได้แล้ว ไม่หิวนะครับมีอาหารพร้อม ไปเพื่อน ว่าแต่ไปทางไหนอะทางนี้ดิ ไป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  เตรียมพร้อมสู้กันด้วยนะ ดูแลตัวเองด้วยดูแลกูด้วย <laughs> เฮ้ย หรือเราจะค้าโปเกบอลดีวะ การเดินทางแบบนี้มันช่างลำบากซะเหลือเกิน ไม่ได้ดิท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราเล่นโปเกบอลเนี่ยมัน จะหรูหราเกินไปฮะหรูหราเกินไปปะ เดี๋ยวต้องเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ เราจะเล่นแบบวิถีธรรมชาติอะ เอาแล้วคอยาวไปติดอะไรตรงนั้น โชคร้ายจริงๆเลย ออกไม่ได้แล้วมึง อยู่ไปเถอะ <laughs> ตามมากันครบไหมไป ผมไม่ได้เช็คสมาชิกก่อนเนี่ย อัพเลือดให้หน่อย ไม่มีลูกไอ้นี่ด้วย แม่มันติดบั๊กอยู่นี่เอง ติดอยู่ที่หินนะครับ เราไม่มีเวลาและแวะกันแล้ว เราต้องรีบเดินทางต่อ บรรยากาศแถวนี้ก็น่าที่จะสร้างบ้านได้ แต่ว่าพื้นที่แคบไปหน่อย ถ้าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงมาอยู่ด้วย โดยเฉพาะเจ้าเล็บยาวของเรา ถ้าเอาเข้ามาต้นไม้แม่งล้มหมดแน่เลยอะ โกรนมันอะบอกเลย <laughs> ตัวล้างผลาญเลย ล้างผลาญต้นไม้อะ เอาเล็บยาวไปไหน ตามมา ตามมา ต้องคอยดูหลังอยู่ตลอดนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะไปเดินติดอะไรมั่ง กลับไปที่แคมป์แล้วก่อน ถือโอกาสนี้พาชมบรรยากาศด้วยเลยแล้วกัน บอกเลยว่า บรรยากาศดีมาก คือชีวิตถ้าติดป่าแบบนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ดูสภาพแบบนี้ ติดธรรมชาติอย่างนี้ไปตลอด แต่ถ้าเป็นป่าที่มีไดโนเสาร์แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ถ้าชีวิตจริง อยู่ไม่ไหว เอาเบอร์รี่ขาวมาก่อน มีรังหนูยักษ์ด้วย นี่ตรงนี้มีน้ำตกครับ ผมบอกเลยว่า เหมาะเหม็ง ตรงนี้ยิ่งแล้วเลยว่ะบรรยากาศดูดิ ตรงนี้มีน้ำตก ตรงนี้มีป่านะครับ เฮ้ย เหมาะกับการทำบ้านมากตรงนี้ ผมว่าผมมาทำบ้านตรงนี้ดีกว่าวะ แต่ต้องจัดการเจ้าพวกคอยาวนี้ก่อน เดี๋ยวเราต้องมาถางพื้นที่ป่าตรงนี้ให้หมด เพื่อที่จะทำบ้านกันนะครับ นี่ ถ้าเราไม่จัดการคอยาว เอ้ย อะไร มาอะไร อะไรนะ ถ้าเราไม่จัดการคอยาว เดี๋ยวมันจะล้มต้นไม้หมดเลย เสียหมดนะครับ ความร่มรื่น เอาล้มไปแล้วต้นไม้คาตา <laughs> นี่ไง หมดกัน ต้นหนึ่ง โอ้โห โกนเลย แล้วไม่รู้ว่าต้นไม้ ต้นใหญ่ๆต้นนี้เวลาโดนโค่นไปแล้วอ่ะ ไม่รู้มันจะเกิดมาอีกตอนไหนนะ ท่านผู้ชมทราบไหม มันมีคูลดาวน์ไหม ทรัพยากรพวกนี้ถ้ามันไม่เกิดอีกก็คือถ้าเกิดเรา มันโกนมันแล้วก็ยาวเลยนะครับ โอเค ออกมาได้สักที เราต้องตัดไปทางป่าสนแถบซ้ายใช่ไหม ทางกลับบ้านเรา ลัดป่าชายเลนไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะเดินทาง ทางบกแบบนี้นะครับ ต้องเดินตัดป่าชายเลนไปเป็นวิธีที่ไวที่สุด แต่อาจจะต้องเจองูกับไอ้เข้ เตรียมพร้อมกันหรือยัง พร้อมยังน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย จัดการมัน จัดการมันเซ ลุมมันดิ มาร์กไว้ให้แล้วลุมสิวะ หายไปเลยแป๊บเดียว โหดร้ายมาก นี่แหละครับ น่าจะไปช่องนี้แหละ เฮ้ย มันน่าจะมีปิงกันดิ อ้าว เอ็งแย่ผิดคนแล้วไหม ไม่โสแล้ว เรา เช็คสมาธิก่อน พร้อม กายพร้อมใจพร้อม ลุย คุ้มกันให้พี่ด้วย แถวนี้แม่งเถื่อน <laughs> คอยระแวงหน้าระแวงหลังตลอดเลยครับ นี่เราจะไปทางนี้ได้ไหมอ่ะ เพื่อนเราจะติดไหม เล็บยาวจะติด โขดหิน ติดต้นไม้ไหม รุ่นใหญ่ก็สู้กันอยู่ โอ้โห เคตัวเบลอเลยว่ะ แจมไหมเพื่อนแจมไหม ไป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  น่าจะตรงไปทางนี้แหละครับ วันนี้เราจะหาทางออกเจอไหมวะเนี่ย <laughs> ลัดป่ามาเรื่อยๆครับ จนหลงแล้วอ่ะ บอกเลย เฮ้ย เหมือนจะเจอแล้วทางออก นี่เลยตามร่องน้ำนี่ไป ก็จะเจอกับแคมป์ของเรา ไป เจอแล้วแคมป์ของเราอยู่ข้างหน้านะครับ สรุปแล้วเล็บยาวมาไหม โอเคมาครับ สรุปแล้วเสียสมาชิกไป1นาย นั่นก็คือลิงของเรานั่นเอง โดนงูแดกไปแล้ว <laughs> น่าจะโดนงูกินตอนที่เราสลบนั่นแหละ ดูจากทรงแล้ว ไปไปไป เกือบไม่รอด ดันเลือกเส้นทางที่อันตรายนะครับ ไม่ยอมอ้อม นั่นเองขึ้นมา มาอยู่แทนลิง ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วสักที การเดินทางครั้งนี้ ช่างยาวนานนะ เพราะว่าเราไปหลงอยู่ตรงป่าชายเลนนั่นเอง ออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ กว่าจะมาถึงก็จะมืดแล้วเนี่ย จะค่ำแล้ว เอาเรื่อง เราไม่เล่นจนจำทางไม่ค่อยได้แล้ว เกมนี้เกิดถ้าใครจำทางได้โดยที่ไม่ต้องดูแผนที่นี่มันมากเลยนะ หยุดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปครับอานเสือกับอานเล็บยาวกันดีกว่า เริ่มต้นที่อานเล็บยาวก่อนแล้วกัน ใช้เหล็ก ใช้หนัง ใช้ไม้ ใช้เยอะด้วย ไฟเบอร์ด้วย วัตถุดิบเราพอหรือเปล่า เหลือๆดิ หนังก็เหลือ ไม้ก็เหลือ ก็ยังขาดไม้ไฟเบอร์ แล้วก็เหล็ก เราเผาไว้ปะวะ ยัดไปให้หมด ตอนเราออกเดินทางเราก็ไม่ได้เตรียมเหล็กไว้ด้วยนี่ ไม่ได้เตรียมหลอมเหล็กเอาไว้ เผาเหล็กเอาไว้ ไม่รู้ว่ามีพอหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปเอาไว้นี่ก่อน ไม่ได้เตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางนะครับ กลับมาอุปกรณ์เลยไม่ครบครัน เอาหนักเลยคราวนี้ <laughs> วิ่งไม่ได้เลย ตรงนี้แหงนขึ้นได้ไหม ถึงโต๊ะหรือเปล่า โอเคถึงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะกระโดดขึ้นไปแล้ว ต่อไปก็อ่านเสือเรียนมาให้เรียบร้อย ก็ยังขาดหนังอยู่ดี หนังไม่ใช่ปัญหา เฮ้ยเราเอาอ่านอันนี้มายัง อันเล็บยาวมา ต้องดูสมาชิกของเรานะว่ามีหนังเหลือบ้างไหมนะครับ รอบนี้เนื้อเน่าเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวต้องเอาขาวยาวไปฟาร์มเบอร์รี่ดำ ไอ้สามขาวไปฟาร์มเบอร์รี่ดำ ตอนนี้มีหนังวะ ลำบากลำบนเลยกัน มันไม่ตรงครับ มันไม่แม่นเหมือนใช้จอย โอเคได้ละ ได้แล้ว มาดิครับดิรออะไร เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเตรียมวัตถุดิบไว้ทำซีเมนต์ด้วยนะ คิดว่าเดี๋ยว EP หน้าอาจจะต้องไปหาจับฉลามกันแล้ว เพื่อที่จะเอาฉลามไปลองลุ้นกับแมงกะพรุนดูนะครับ ตามหาแมงกะพรุนแล้วก็ ลองเอา ไบโอ อะไรวะ ไบโอท็อกซินหรือเปล่า เอาไปเทรมเจ้าเต่า ไม่รู้เจ้าเต่านั่นยังอยู่หรือเปล่า นี่คือการวางแผน แต่เชื่อเหอะแม่งไม่เต็มเป็นไปตามแผนหรอก <laughs> เดี๋ยวแม่งต้องเลื่อยเปื่อย พอดูหน้างานแล้วเลื่อยเปื่อยยาวเลยคราวนี้ อะไรล่ะสูทำไมมัน ยากเย็นอย่างนี้ เอาละได้แล้ว ลองขี่ดูก่อนไหม โหน้ำหนักแทบเต็มอ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเอาน้ำหนักให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน ว่าตัวเรามันหนักนี่เองครับ น้ำหนักเราแบบ เราก็แบกมาเยอะพอสมควรนะ เอาเป็นว่าพักผ่อนแล้วกัน ทำอะไรให้เรียบร้อย ลงไป ข้าจะนอนแล้ว ข้าไม่ไหวแล้ว อัพอะไรให้มันดีครับ อัพพลังให้มันหน่อย มันจะได้แบบจี๊ดจ๊าด ขอหนังด้วย นอนดีกว่าครับ <laughs> พักผ่อนดีกว่านะ เย็นละ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ